สวัสดีช่องแม่นิวกกอก วันนี้จะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน นิว
หืม
ไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียน
ไปเล่นกับใคร
อืม ไปเล่นแน่แน่
ฮะ
ไปเล่นไปเล่นกันก็
ไปเล่นน้ำคุณครู เล่นกับเนเน่บ่
เออ
อืม ปีหลังมาดูสิ ดูกระเป๋างาม กระเป๋างามนิว โอ้น่ารัก
กระเป๋าเงิน
หืม
นั่ง
ไปโรงเรียน ท่องกอเอ้ยกอไก่เป็นบ่ ท่องดู ท่องดูกอเอ้ยกอไก่ดู กอเอ้ยกอไก่ให้แม่ให้พ่อฟังสิ ฮะ ท่องดิ
น่าจะเปิด
พูดดังๆ ก็เอ้ยกอไก่ ฮัลโหล อ่ะท่องดิ ท่องเป็นไหมท่องกอเอ้ยกอไก่
แต่
เขียนหนังสือสิ
ไม่บอกเลย
ฮะเขียนหนังสือนี่
เหรอ
อ่าเขียน เขียนเป็นไหม
บอก
อืม
บอกเลย
อืม
เจ็ดขึ้น นี่
เขียนอะไร
ดู
โอ้ เขียนอะไรเนี่ย
นี่ตุกครับ
หืม
ตุกตุกเพชร
ยืนดูสิไปขี่จักรยานเนี่ยจักรยานนิวเนาะขี่จักรยานนิว
ไม่ได้ ฮะฮะไม่เป็น
ฮะ ขี่ไม่เป็น
เออ
ขี่ดูสิจักรยานนิวน่ะ
มันลงมันจักรยานลงไหน
จักรยานล้ม
อืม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 
ใครเนี่ย
อีเพาะ
บอก
อืม
นิวคนสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูกล้องสิ ฮะยิ้มยิ้มหวานหน่อย อ่ะทุจ้า
จะ
อ่าทุสวยๆทุสวยๆทุจ้า
จะ เอามา
ทุพ่อสิทุพ่อทุพ่อ
จะ
อ่ากราบลงกราบลงกราบลง กราบลง กราบทุสวยๆ
อืม อืมอืมโอ้
เขียนอะไร
นี่แม่คือกระเป๋าน้อย
หืม
เขาได้เอาเฉ
อืม
ฮาโลวีนวีนวีน ฮาโลวีนวีนวีน ฮาโลวีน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  ฮาโลวีนวีนวีน
ไปลุกขี่จักรยาน
ที่ไม่
หืม
ไม่
ไปไปโรงเรียนปะ
ไม่อยากไป
ฮะ
เอ๊ะ
อืมกระเป๋าแม่
นับติ๊กหายไปไหน
อืม หืม
นับติ๊ก
หืม
แต่ ไม่รู้ที่ที่ผมหายไปไหน
หืม พอแล้วทาอะไรสวยแล้ว
อืม อืม
หืม
ช่วยเดินทุกคน
หืมสวยแล้ว
ออกไป
ให้แม่เอาไว้เนาะ อืม
โอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีจ้า
กับดิกคอย
อืมอาทุจ้าไว้ทุจ้า
ดิกคอย
สวยๆอาทุจ้า น้องนิวคนสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องนิวคนขี้เหร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก แม่เอาไว้ แม่เอาไว้แม่เอาไว้หืม เอาไปไว้ให้แม่ไว้ เร็ว อย่าไปทาคุณเดียวคุณครูให้
ให้
อืม
คุณครูให้ วางกระเป๋า
หืม
เก็บเลย
อืม
เก็บไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
แล้วน้องไปเลยหัว
อืม ฮะ ไปดูสิ ขึ้นรถเล็ก
ดูรถไป
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นี่
รถไม่ใช่
อืม
รถติดเลย
หืม
เอาไม่ติด เออที่จะใช่แน่
ขี่มอเตอร์ไซค์
อยากไปโรงเรียน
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 ขึ้นรถสิ
เอ๊ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอากุญแจก่อนนะ
ต้องที่เอาคนเจ็บพ่อกลัว
อืมกุญแจพ่อกว่า อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวยแล้ว
เฉย
อืม คน นิวคนสวย นิวคนสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นิวคนขี้เหร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อดีมาก เอาท่องกอเอ้ยกอไก่ให้แม่ฟังดูสิ ท่องดูเป็นไหม อะดูกอเอ้ยกอไก่ เร็ว ท่องให้แม่ฟัง เป็นไหม
ไม่เป็น
ฮะ ไม่เป็น
โอ้ยตกแล้ว
หืม
โอ้คุณเจ๋
กุญแจไปไหน ถามคุณพ่อสิกุญแจรถไปไหน
คุณเจ๋ต้องถาม
หืม
ช่วยที่ปีติปี ที่เจเจ อีแม่
นับ นับเลขเป็นอยู่บ่ นับดู หืม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ช่วยกันไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นิวกกอกด้วยจ้าช่วยเป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิป
Oh my god.
ใหม่ๆมา ลงจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณลูก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลูก ทุจ้า ทุจ้าไว้ ทุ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  ทุจ้า ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน
เจ็บ
หืม ทุจ้า
น้องนิวเจ็บแน่
ทุ หืม ทุจ้าก่อนเดี๋ยวแม่ให้
เอามา เอา
สวัสดีจ้า